ครับนี่บรรยากาศท้ายบ่อนะครับ ขึ้นอย่างน้ำเดือดเลยนะครับทางโน้นนะครับ
ฟังดีอยู่ดีพอ ขึ้นอยู่น้ำเดือด
<laughs> ครับตอนนี้ขอบบ่อตรงนี้นะครับสุดท้ายนี่คือทีมงานชอศรีประเสริฐนะครับ ปโรดนะครับ นี่ครับหัวหน้าทีมครับกำลังปั้นอย่างเดียวครับนำปลาไซส์ปลาใหญ่แล้วนะครับ10 กิโลนะครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็ผอ.นะครับพี่ตีมครับได้คันไปนะครับ จากบริษัท TRY นะครับ สบายไปแล้วนะครับคันเบ็ด 2,000 กว่าบาท ครับพี่ตีมกำลังส่งเหยื่อแล้วครับ นู่นเลยครับ ฝูงนะครับฝูงนี้ฝูงใหญ่มาก
ได้ดีเนาะ แต่ละคน สีเงาเลยเนาะมด
นี่ครับกมังครับ
พี่ต้องมาถ่ายผมมาตีรางวัลสักเตื้อ
อ้าว ติดมาอันนี้ติดนี่ติด แบบนี้ติดแน่ เอาไปไหม ฟาวเปล่าครับ ฟาวครับฟาวใช่ไหมหรือว่ากินในออกนอกหรือว่านอกอยู่ในอ๋อฟาวครับฟาวครับฟาวปล่อยเลยนะครับขอบคุณครับ
รางวัลยังไม่รู้รางวัลที่เท่าไหร่ใช่ไหม
<laughs>
10 9 สาวครับผมเนาะ
นี่ดับสัญญาครับ มาจากโน่นเลยครับปลายแม่ฮ่องสอนครับ
ครับผม
ลงมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับนี่พี่อะไรนะ
อ่านครับ
พี่อั๋น
อันแม่ริมครับ
อั๋นแม่ริม อันนี้ไม่ต้องถามครับพี่บอลครับปอนครับพี่ปอนโทษทีเขาจะไปบอลมาปอนครับทีมงานตี แม่ริมครับ
ตัวนะครับ
อ้าวไปแล้วครับโจ โอครับโอ ว้าว
โดนแล้วโดนแล้ว
ลุงแอดครับกำลังปั้นพอดีแล้วครับ เดี๋ยวเราดู YouTube กันครับ
ที่หนึ่งก็ยังไม่ได้เยอะเลยครับ ไปแล้วครับตอนนี้
ไปหมุน ปลาตัว นี่ หนึ่งเชียงดาวครับ แต่ไม่ดีนะครับสูบบุหรี่ <laughs> เป็นตัวอย่างแก่อนาคตของชาติไม่ดีครับ
ตัดทิ้งเลยครับ
ตัดที <laughs> นี่ครับ ปลาสายในตัวหนึ่งนะครับ ทีมงานปังปอนนะจ๊ะ แมตช์แสนนี่รับที่หนึ่งไปแล้วนะครับทีมงานนี้นะครับ นี่ครับคนที่ได้แมตช์แสนมาเป็นผู้ตักครับ สวยไหม อายา งามครับไปเลยครับพี่งามครับไปเลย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  ครับ ใครอยากลงเห็น YouTube ก็หันหน้ามานะครับ อยู่ด้านหลังไม่ทราบใครเป็นใครนะครับ หินะห้วยโจ้ครับ บรรยากาศนะครับ นี่อยู่ที่แพ2นะครับ เยอะแล้วนะครับทีมงานปังปอน พี่ต้อยหมวกแดงครับ <laughs> นี่ครับหัวหน้าครับ หมวดเดชครับ ขอส่งเหยื่อหนึ่งเหยื่อครับไปแล้วครับ โน่นเลยครับติดขอบเลยครับทุ่นลอยนะครับ มีหลายฝูงนะครับในบ่อเรานะครับ พี่เล็กกำลัง โมใหม่นะครับเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ทีมงานแก้ง่อมนะครับ ร้อยเดย์
โอ้ก็เอาเข้าตลาดหุ้นเนอะแกง่อมนะว่าเด้อ
เนาะ
มีทุกอย่างนะมีทุกอย่างเนอะ เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะเว้ย
ขอกระดาษบอกว่าบี
ดอนซาวครับ
กระจดกันเถอะ
สายจะสูตรเด็ดครับดูแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยวครับตอนเช้าครับ
ดอนซาวครับสูตรเด็ดครับ
หลายตัวแล้วครับบุหรี่ครับ
<laughs> บุหรี่หลายตัวไม่ใช่ปลานะครับ
ขวาครับขวาครับ
อ้าวไปแล้วครับ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
พี่เราบอกเบอร์โทรแล้วโทรไปหาเมียเพื่อกำเนิด
<laughs> เล็กไปครับตัวนี้ อ้าว ก๊อฟหลุดไปซะแล้ว เอาเลยนี่ลุงออสลุงออสไม่ได้ได้ยินเสียง เห็น YouTube ไม่ได้ครับต้องโชว์ครับต้องโชว์
หลังนะครับหลังเด้อ
<laughs> พี่ตั้มครับ พี่ตุ้มครับ โทษทีครับเอาตักที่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 อย่ายกนะหลุดนะพี่นะ ฝาไซนะครับ พี่รัฐครับ เดินผ่านมาถึง พี่ทอนครับผม <laughs> นี่มาถึงน้องเข็ม เข็มเหมือนกันครับพี่น้องกันสองเข็มนะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่ก็มาถึงกรรมการแล้วนะครับ พี่ตุ๋ยครับอิ่มอร่อยโภชนาครับช้างเผือกครับแวะไปทานได้อร่อยมาก
ได้เหรอ
อยู่ช้างเผือกครับ เดี๋ยวเราดูตัวนี้กันนะครับ ที่เอาย้ายไปอยู่เทพปัญญา
ชมกัน
ตัวนี้ครับ
88จ้ะ
288ครับไม่ทันนะครับ
ไปครับ นี่กิ๊กนกเร็วนะครับ โอ้ 340 ครับพี่
340นะครับ นอกเร็วละ350นะครับตัวนี้ครับ
เอาไปถ่ายตัวนี้ดีกว่าเก็บแบตไว้
นี่ครับรอครับ7 นาที
อ่ะ จดเลยโอ้
โอ
โห
้ ย302ครับดีดขึ้นนะครับ ครับหมดคลิปนี้ครับขอบคุณครับ